أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านที่เคารพรักทั้งหลายครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นตัวผมต้องสั่งเสียกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รวมไปถึงท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาผู้ร่วมศาสนาเดียวกับผมด้วย ทุกๆคนนะครับ ทั้งหญิงและชาย อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่มีเกียรติทุกท่าน วันนี้นับว่าเป็นความโชคดีของเราอีกครั้งหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไว้ชีวิตให้กับพวกเรานะครับ ได้เข้ามาสู่เดือนรอมฎอน เดือนถือศีลอดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆคนที่ล่วงหน้าก่อนพวกเราไปเนี่ย เขาเหล่านั้นกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซะก่อนนะครับ เขาก็เลยไม่มีโอกาสได้อยู่ทันถึงเดือนรอมฎอนนี้นะครับ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่จะนำมาพูดคุยพูดจากับพี่น้องที่รักทุกท่านในเดือนรอมฎอนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเดิมๆบ้าง ใหม่ๆบ้าง เพราะผมได้รับการกระตุ้นมาจากพี่น้องมุสลิมทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายหลายคนครับ พี่น้องที่รักทุกท่าน มา โทรมา แล้วก็พบปะสังสรรค์กับตัวผมมา เขาบอกว่า เดือนรอมฎอนนี้ ให้ผมนี่ช่วยทำความเข้าใจกับ พี่น้องสักหน่อย สักครั้งก็ยังดี เกี่ยวกับเรื่อง พี่น้องของเราส่วนมากยังไม่รู้ ว่าหลักอากีดะห์นี่คืออะไร หลักเอียติกอดนี่คืออะไร อากีดะห์อิสลามียะห์คืออะไร วะฮาบี คืออะไร อาชาอิเราะห์คืออะไร อิควานุลมุสลิมูนคืออะไร เยอะมากครับพี่น้องที่รักทุกท่านที่ พี่น้องเราเหล่านั้นที่เขายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ เรื่องนี้ผมจำได้ว่า เมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะย่างเข้ามาถึง เดือนรอมฎอนเนี่ยผม รู้สึกว่า ผมเคย พูดคุย กับพี่น้องไปแล้วหนึ่งครั้ง นะครับ ทาง YouTube ช่องส่วนตัวของผมแล้วก็ทาง Facebook นะครับ แต่ มาบัดนี้ พี่น้องหลายๆคนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าโทรมาหาผมบ้างมาพบผมบ้างว่า ให้ผมเนี่ยมากระตุ้นเข้ามากระตุ้นให้ผมนี่ พูดอีกครั้ง เขาจะนั่งฟังดูเพราะ ตอบีอะห์นี่ แปลว่า นิสัยนะครับสันดาน นะครับของมนุษย์ มันขี้ลืม รวมทั้งตัวของผมที่กำลังพูด อยู่กับพี่น้องนี้ด้วย นะครับพี่น้องที่ศรัทธามั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน นะครับ วันนี้ผมจะขอ <coughs> เกริ่น เล็กๆน้อยๆประมาณสัก20 นาทีนะครับพี่น้องขอเวลา20 นาที ครับ มวลการสรรเสริญ มวลการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ ผู้ทรง อภิบาลแห่งสากลโลก ขอพรและความสันติสุข ประสบแด่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาวงวานของท่าน บรรดาเหล่าซอฮาบะห์ของท่าน ตลอดจนบรรดาผู้ที่เจริญรอยตามท่านเหล่านั้น ด้วยความดีจนถึงวันกิยามะห์ รากฐาน ของ ศาสนาอิสลาม คือ การมีความศรัทธาที่ถูกต้อง การปฏิบัติอิบาดะห์ตามบทบัญญัติศาสนาที่ถูกต้อง และการดำรงคุณธรรมที่ดีงาม ซึ่งมีพื้นฐานมาจากกิตาบุลลอฮ์และหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สองอย่างแค่นี้แหละครับพี่น้อง อื่นจากสองอย่างนี้ไม่ใช่ศาสนาแน่นอน ไม่ใช่ โดยเฉพาะวันนี้ สาเหตุที่ผมต้องออกมานั่งทำคลิปวิดีโอ เพื่อต้องการที่จะสื่อสารให้กับพี่น้องให้เข้าใจนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องพวกบิดอะห์ พวกชิริกนะครับ กระบวนการบิดอะห์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย สาเหตุต่างๆ ที่ทำให้กระบวนการบิดอะห์ การอุตริกรรมในศาสนาแพร่หลายมากขึ้นในสังคมมุสลิมทุกวันนี้ อันเนื่องมาจากสองสามประการพี่น้องครับ ไม่เยอะ หนึ่ง คือการไม่มีความรู้เกี่ยวกับหลักการต่างๆ ของศาสนา เช่นผู้นำศาสนาบางท่านไม่สามารถแบ่งแยกคำพูดของนักปราชญ์ที่ไม่มีหลักฐานจากอัลกุรอาน และไม่มีความรู้ในหลักวิชาหะดีษ ไม่สามารถแบ่งแยกหะดีษปลอม หะดีษเก๊ หะดีษดออีฟ หะดีษเมาดูอะ หรือหะดีษดออีฟดิดดันนะครับ หะดีษดออีฟและหะดีษซอฮีฮ์ได้ แบ่งแยกไม่ถูก แล้วแอบอ้าง ยัดเยียดว่าเป็นคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งๆ ที่ท่านไม่ได้พูดเอาไว้ ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเตือนไว้ว่า มันยะกุนอะลัยฮา มันยะกุนอะลัยยามาลัมอะกุน ฟัลยะตะบะวะมะอะดะฮูมินันนาร ความว่า ผู้ใดที่กล่าวหาฉันในสิ่งที่ฉันไม่ได้พูด ดังนั้น จงให้เขาเตรียมที่นั่งของเขาไว้ที่ไหนครับ ในไฟนรกยะฮันนัมครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากผู้นำที่ไม่มีความรู้ คือตัวของผู้นำตกอยู่ในหนทางที่หลงผิด และยังทำให้ผู้ตามพลอยหลงผิดตามไปด้วยนะครับพี่น้อง สอง คือการยึดถืออารมณ์โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องนะครับ ว่ามันจะมีหลักฐานไหม มีไอ้โน่นไหม มีไอ้นี่ไหม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า ฟะอิลลัมยัสตาญิบูละกาฟะลัมอินนามายะตะบิอูนะอะฮวาอะฮุมวะมันอะฎอลลูมิมมันิตตะบะฮาวาฮูบิฆอยฮุดัมมินัลลอฮ์อินนัลลอฮะลายะฮดิลกอมัซอลิมีนความว่าจงประกาศเถิดมูฮัมหมัดแม้นพวกเขาไม่ตอบรับคำประกาศของเจ้า เจ้าก็จงทราบเถิดว่าแท้จริงพวกเขายึดถือตามอารมณ์ของพวกเขาเอง และใครเล่าที่หลงผิดยิ่งไปกว่าผู้ที่ยึดถือตามอารมณ์ของตนเอง โดยปราศจากสิ่งชี้นำจากอัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์ไม่ทรงชี้นำกลุ่มชนผู้ทุจริตทั้งหลายนะครับพี่น้องนี่คือหลักฐานนี่คือกฎกติกานี่คือระเบียบของศาสนาพี่น้องไม่เข้าใจเรื่องบิดอะฮ์ผมเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่วันนี้ผมจะขอพูดอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพี่น้อง ฮิดายะห์ เตาฟีกให้กับพี่น้องให้พี่น้องได้เข้าใจ เสียตั้งแต่บัดนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก่อนที่ชีวิตของพี่น้องและตัวของผมนี้จะออกจากร่าง กลับไปสู่อัลลอฮ์โดยผ่านกุโบร์ พี่น้องครับ พี่น้อง มั่นใจในตัวท่านนบีหรือเปล่า ผมขอถาม ถ้าหากว่าพี่น้องไม่มั่นใจในตัวท่านนบี เชิญพี่น้อง เดินต่อไป เดินไปสู่ความ ที่ไม่ใช่แนวทางของท่านรอซูลต่อไปเถอะ นะครับพี่น้อง ผมจะไม่ตำหนิพี่น้องเลย ว่าพี่น้องที่ จะเดินไปโน่นเดินไปนี่ผมจะไม่ตำหนิพี่น้องผมไม่ว่าพี่น้อง แต่ที่ผม กำลังพูดอยู่ในขณะนี้ ก็คือว่า ผมต้องการให้พี่น้องใช้สมองใช้สติปัญญาที่อัลลอฮ์ให้มาได้ใคร่ครวญใคร่คิด ดังเช่นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ในสุเราะห์ อัชชาริยาต อัลลอฮ์กล่าวว่า วะฟีอัมฟูซิกุม วะฟีอัมฟูซิกุม อัฟลาวะฟีอัมฟูซิกุมอัฟลาตุบซิรุน ในตัวของ เจ้า เจ้าไม่พิจารณาบ้างเชียวหรือ ในสิ่งที่ อัลลอฮ์สรรสร้างมา ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งตัวของสู่เจ้าด้วย พี่น้องครับ ทุกวันนี้เราโดนอัลลอฮ์ถาม ว่า ไม่พิจารณาบ้างเชียวหรือ พี่น้องครับ ทั้งตัวผมและพี่น้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ในกรณีที่อัลลอฮ์ตั้งคำถามว่าในตัวของสู่เจ้านั้น พวกสู่เจ้าไม่พิจารณาบ้างเชียวหรือ นะครับพี่น้อง เราจะมีความรู้สึกอย่างไร ผู้คนตำหนิไม่มีปัญหาแต่นี่พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงอำนาจผู้ทรงยิ่งใหญ่ตำหนิ ถาม เราจะอายอัลลอฮ์กันบ้างหรือเปล่าเนี่ย นะพี่น้อง คำว่าบิดอะห์ พี่น้องนะ คือสิ่งที่มนุษย์ คิดขึ้นมาประดิษฐ์ขึ้นมา ผมขอยกตัวอย่างสัก 2-3 อย่าง นะครับพี่น้อง ผมจะคุยกับพี่น้องนานไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวไป ผมขอพอหอมปากหอมคอก็พอแล้ว ศาสนา ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ก่อนที่ท่านนบีจะวะฟาตจะ สิ้นชีวิตเสียชีวิตไป ศาสนาครบถ้วน ไม่มีช่องโหว่ไม่มีข้อบกพร่องแตกต่างใดๆทั้งสิ้น นะครับถูกต้อง อัลลอฮ์ได้ยืนยัน ว่าศาสนาโอ้มูฮัมหมัด วันนี้ข้าได้ทำให้ศาสนาของเจ้านี่สมบูรณ์แล้วครบถ้วนแล้ว เต็มเปี่ยมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างห้ามต่อเติม นะครับพี่น้อง แต่พวกเรา ในกรณีที่ว่า ไม่ใช้สติปัญญาคิดอยู่ไปวันๆ นะครับพี่น้อง วันขึ้นปีใหม่ เราก็จุด ลูกประทัด ไอ้พวกนี้เป็นองค์ประกอบของบิดอะห์ทั้งนั้น แต่ตัวใหญ่ๆของคำว่าบิดอะห์จริงๆก็คือ สิ่งที่ ไม่มีในบัญญัติ ของอัลลอฮ์ไม่มีในแบบอย่างของรอซูล นะครับ ที่พวกเรา มองไปว่ามันดีแล้วเราก็ทำโดยไม่มีมุตาบะอะห์ คำว่ามุตาบะอะห์แปลว่ารูปแบบ จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ นั่นแหละคือบิดอะห์นั่นแหละคือสิ่งที่ต่อเติม ไม่มีคำว่าบิดอะฮา สนะ ในเรื่องศาสนา เพราะศาสนาได้สมบูรณ์แล้วพี่น้องไม่มีการต่อเติม ไอ้ที่เราเอาไอ้โน่นมา เอาไอ้นี่มา ที่ไม่มีในรูปแบบ ที่ไม่มีในแบบอย่างของท่านนบี เราก็เอามา อันนั้นตัวนั้นแหละพี่น้องที่เขาเรียกว่าบิดอะห์ดอลาละ ในศาสนาไม่มีบิดอะห์ฮะซะนะห์ตามที่พวกเราคิด พวกเราไม่มีสิทธิ์ ตัวผมเองก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะหยิบโน่นหน่อยนึงเอามาแปะกับ รูปแบบที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไอ้โน่นหน่อยไอ้นี่หน่อยมานะครับพี่น้อง สมบูรณ์แล้ว แต่พี่น้องกำลังเข้าใจผิดว่า ในศาสนายังมีบิดอะห์ฮะซะนะห์ มันไม่มีพี่น้องบิดอะห์ฮะซะนะห์ในศาสนาไม่มีมีแต่ดอลาละอย่างเดียว ผมถึงถามว่าพี่น้องมั่นใจในตัวนบีไหม ถ้าพี่น้องไม่มั่นใจในตัวนบีถ้าพี่น้องคิดว่านบี ได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์มาแล้วก็เป่าประกาศยังไม่หมดนบีตายก่อนจบก่อน ถ้าเป็นอย่างนี้โอเคผมก็ยอมรับ ว่าใช่ต้องต่อเติมเพราะนบีตายก่อนยังไม่จบ แต่นี่ ท่านรอซูล ได้นำมาบอกทุกถ้อยทุกคำทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว หมดพุงหมดไส้หมดเปลือก แต่พวกเราก็ ยังดื้อ ที่จะทำ และก็อ้าง ว่าของดี ของดี ผมถามพี่น้องว่าของดีตามที่พี่น้องว่า ในเมื่ออัลลอฮ์และรอซูล ไม่ได้บอกว่าดีแล้วมันจะดียังไง พี่น้อง นี่ผมขอถามพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจในศาสนาในเรื่องศาสนานะครับ ส่วนพี่น้องที่เข้าใจแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับพี่น้อง มันจะดีได้ยังไง ในเมื่ออัลลอฮ์และรอซูลบอกว่าไม่ดีแล้วมันจะดีได้ยังไงดีตามมนุษย์ว่า ผมถึงถามว่าพี่น้องมั่นใจในตัวนบีไหมเชื่อไหม ที่อัลลอฮ์ส่งนบีมาให้เป็นแบบในเรื่องของศาสนา แล้วก็เป็นแบบในเรื่องทางดุนยาด้วย พี่น้องครับ คำว่าบิดอะห์ ฮะซะนะห์ มันเกี่ยวกับเรื่องโลกดุนยา มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศาสนามันคนละส่วนกัน ส่วนท่านผู้รู้โต๊ะครูท่านบาบอที่มีความรู้จริงอะนะ บอก ได้โปรดกรุณาสงสารบอกชาวบ้านเข้าไปบ้าง ว่านี่พี่น้องของจริงมันเป็นแบบนี้ ของจริงมันเป็นแบบนี้ของเท็จมันเป็นแบบนั้น ทำไมอ่ะบาบอมีความรู้เยอะแยะ ทำไมบาบอถึงได้เก็บเอาไว้ ทำไมบาบอถึงได้หลบซ่อนเอาไว้ไม่ยอมเอาของจริง ของฮัก มาบอกกับพี่น้องแต่ในเหตุการณ์กลับกันพี่น้อง บาบอกลับเอาของบาติน ของผิดของไม่ถูกตามบทบัญญัติมาบอกกับพี่น้อง หรือบาบอกลัวว่าจะขาดผลประโยชน์ หรือบาบอกลัวว่าเงินในกระเป๋าน่ะไม่มี ถ้าไม่ได้หลอกพี่น้องถ้าไม่ได้โกหกพี่น้อง พี่น้องครับ บาบอครับ ผมก็ไม่มีเหมือนกันเงิน แต่ผมไม่กล้าหลอกพี่น้อง นะครับผมก็ไม่มีเหมือนกันเงิน เหมือนกับบาบอนั่นแหละ แต่ผมไม่กล้าหลอกพี่น้อง อันไหนที่ว่าพี่น้องไม่รู้ที่ผมรู้ผมก็บอก ให้กับพี่น้อง อันไหนที่ว่าผมไม่รู้ ในสิ่งที่ว่าพี่น้องถามผมมา ทางโทรศัพท์ ทางต่อหน้าต่อตากัน ผมก็บอกว่าผมไม่รู้นะ ผมตอบไม่ได้ผมไม่รู้ว่าเราอาลัมผมจะต้องไปหาหลักฐานก่อน ผมจะต้องไปถามท่านผู้รู้เขามาก่อนแล้วค่อยตอบ นะครับพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องครับผมจะ ไม่ผิดสัญญา กับพี่น้องที่ว่าผมจะขอเวลากับพี่น้องสัก15 นาที20 นาทีจะไม่ให้ถึงครึ่งชั่วโมง พี่น้องครับ บิดอะฮะซะนะในศาสนาน่ะมันไม่มีพี่น้อง เพราะนบี ทำทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างหมดแล้ว ละกอดกานาละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะ ในตัวขององค์ศาสดามูฮัมหมัดย่อมมีแบบฉบับที่ดีเยี่ยม ไม่มีอีกแล้วพี่น้องไม่มีแบบฉบับใดอีกแล้ว ไม่มีแบบฉบับของโต๊ะครูหรือว่าท่านผู้มีความรู้คนหนึ่งคนใดอีกแล้วที่จะดียิ่งไปกว่าแบบฉบับของคนที่ชื่อมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ พี่น้องศึกษาเถอะ ใช้สติปัญญาใช้มันสมอง ของพี่น้องที่อัลลอฮฺประทานมาให้คิด ยังไม่สาย โอกาสที่พี่น้องจะเตาบะห์กลับตัวไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีตราบหนึ่งเมื่อใดที่ชีวิตของพี่น้องยังอยู่ในร่างกายของพี่น้อง ที่ผมพูดเนี่ยพี่น้อง เพราะผมเป็นห่วงพี่น้องจริงๆผนวกกับ มีบรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงหลายคน ที่คอยให้กำลังใจผมอยู่ นะครับ ในจำนวนหนึ่ง ที่ว่านี้ ผมได้รับการ สนับสนุน จากท่านอาจารย์รอชีดีนสมัยพิทักษ์เนี่ยคนหนึ่งแหละ นะครับ ที่จังหวัดพังงา บ่อแสน คนหนึ่ง แล้วก็ พี่ๆน้องๆในหมู่บ้านในกำปงนี้บ้าง4 คน 5 คน 6 คน แล้วก็พี่น้องต่างหมู่บ้านด้วย ที่คอยให้กำลังใจผมอยู่ที่คอยกระตุ้นที่คอยผลักดันผมอยู่ว่าบังอัดคลิปวิดีโอเถอะ เพราะพี่น้องของเรานี่โอ้โหทุกวันนี้ เขาไม่รู้เลยว่าบิดอะห์นี่คืออะไรชิริกนี่คืออะไรเขาไม่รู้ แต่ผมได้รับปากกับน้องๆพี่ๆเหล่านั้นมาแล้ว ว่า ผมจะทำการดะวะเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้กับพี่น้อง ได้รู้ได้รับทราบได้ฟังว่าบิดอะห์นี่คืออะไร ชีริกนี่คืออะไร นะครับพี่น้อง พี่น้องจำเอาไว้ว่า ศาสนาสมบูรณ์แล้ว ถ้าหากว่าพี่น้องเชื่อว่ามั่นใจในตัวท่านรอซูล นะครับอย่างที่ผมพูดมาเมื่อข้างต้นนี้ว่ามั่นใจไหมในตัวนบี ถ้าจะลงนรกสักทีหนึ่ง สาเหตุเนื่องจากว่าลงนรกเพราะตามท่านนบี ผมคนหนึ่งพี่น้อง ยอมลงนรก ยะฮันนัมของอัลลอฮ์ในฐานะที่ว่าตามนบี ตามรอซูล ตามกิตาบุลลอฮ์ตาม ซุนนะห์ นะครับพี่น้อง สิ่งที่ไม่มีตัวบทหลักการ ในศาสนา ที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีนั่นแหละคือบิดอะห์พี่น้องครับ สิ่งที่มีอยู่ในหลักวิชาการในหลักการของศาสนา ที่ผ่านท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะ ลัยฮิวะซัลลัม นั่นเขาไม่เรียกว่าบิดอะห์ เขาเรียกว่าตัวบทหลักฐาน เขาเรียกว่าสิ่งที่อยู่ในกรอบในขอบเขตของศาสนา ที่ผมบอกว่า อิสลามมันจะมาจากที่อื่นไม่ได้ แหล่งที่มาไม่ได้ นอกจากสองที่หนึ่งกิตาบัลลอฮ์คัมภีร์อัลกุรอานของอัลลอฮ์สองหะดีษหรือการยอมรับการกระทำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดง่ายๆว่าสองสิ่งที่มาจากท่านนบีนะครับพี่น้อง วันนี้ผมขอจบการพูดคุยกับพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้ โอกาสหน้า ถ้าอัลลอฮ์ยังไม่เอาชีวิตผมกลับ ผมจะมานั่งทำความเข้าใจกับพี่น้องให้ตัวผมฟังกระตุ้นตัวผมกระตุ้นพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ ผมอำลาจากพี่น้องด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์